คุณสจีช่วงนี้เราจะมารำลึกถึงความหลังกันหน่อยนะครับ <laughs> เมื่อก่อนถ้าเกิดเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่ทีเนี่ยนะครับเมื่อก่อนตอนที่ตอน
ค่ะ
low cost สายการบิน หรือว่าสายการบินปกติยังไม่ค่อยเปิดก็ไปรถไฟกัน
ไปรถไฟ
ออกสักช่วงดึกๆ ไปถึงอีกทีเช้า ก็หกถึงสิบ
นานนะ
ชั่วโมงนานทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีข่าวดีแล้วนะครับ ล่าสุดมีการเตรียมที่จะก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูง บอกว่าใช้เวลา สาม ชั่วโมงนะครับจากกรุงเทพไปที่เชียงใหม่ จะเริ่มก่อสร้างจริงๆเนี่ยในปีหน้านี้ แล้วก็คาดว่าอีก ห้า ปีจะเสร็จสมบูรณ์ครับ
ก็เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยนะคะ ทางกระทรวงคมนาคมนี่แหละค่ะก็เปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนครั้งที่หนึ่งในโครงการศึกษาและออกแบบรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพเชียงใหม่ระยะที่หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกค่ะ โดยพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีปลัดกระทรวงคมนาคมนั้นบอกค่ะว่าเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายในการเร่งสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อกับประเทศเพื่อนบ้านรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจึงได้เร่งเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
การเปิดรับฟังความเห็นครั้งนี้นะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลที่ได้ไปศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมต่อไปโดยเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางแรกครับที่จะมีการเปิดประกวดราคาในปลายปีนี้และเริ่มทำการก่อสร้างได้ในปีหน้าคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการได้ในอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับใช้งบประมาณในการก่อสร้างกว่า
ค่ะ
สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทซึ่งจะอยู่ในพรบลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สองจุดสอง ล้านล้านบาทคาดว่าจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับสำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพเชียงใหม่ระยะทาง หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร จะมีการให้บริการทั้งหมด สิบสอง สถานีนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่ สาม ชั่วโมงกับอีก สิบ นาทีครับ รถไฟจะวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะคิดค่าโดยสารไม่เกินคนละ สองพัน บาทครับ ซึ่งถูกกว่าสายการบิน Low Cost Airline
อืม
ก็ไม่แน่อีก ห้า ปีข้างหน้าอาจจะมีทางเลือกอื่นๆให้สำหรับในช่วงหน้าหนาวแบบนี้หลายคนชอบไปทางด้านของเชียงใหม่แล้วก็อาจจะต่อไปเชียงรายหรือแม่ฮ่องสอนใช้รถไฟแบบนี้ก็จะถึงแค่ สาม ชั่วโมงกับอีก สิบ นาที
อยากจะใช้เร็วๆนะคะ
ครับ